สนับสนุนโดยครับน้ำหอมวันทองกลิ่นวิกเกอร์นะครับได้พลังได้อำนาจได้บารมีนะครับถ้าใครได้ฉีดแล้วเนี่ยคนที่อยู่ใกล้จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็สุขุมมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ add ไลน์วันทองนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยครับ
โปรดี เดือนนี้วันทองน้ำหอมสายมูเตลู พิเศษ สิบมิลลิลิตร ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้แค่ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ยังอยู่กับคุณหมอพรทิพย์ครับ และก็รายการคุยกับตำนานใน อี พี ที่สี่นะครับ คราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวสบายๆกันบ้างสำหรับ
ค่ะ
อี พี นี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะสบายๆหรือเปล่า <laughs> ครับคุณหมอเอ่อคุณหมอครับแบงค์รู้สึกว่าแบงค์เหมือนแบบแบงค์ไม่ได้เห็นภาพคุณหมอมาตั้งนานละ
อืม
แล้วแบบคุณหมอก็ออกมาสู่หน้าสื่อ นั่นคือคดีของคุณแตงโมนั่นเอง
ค่ะ ต้องบอกว่าระหว่างที่ทำหน้าที่อยู่เนี่ยก็ยังทำหน้าที่ขับเคลื่อนการปฏิรูประบบนิติวิทยาศาสตร์นะเพราะนั้นพอเกิดคดีแตงโมขึ้นเนี่ยก็ถือเป็นคดีที่มีความแปลกละแปลกที่
ครับ ครับ
ทำไมไม่เก็บหลักฐานทันทีคนห้าคนให้กลับไปเลยแปลกที่เอ๊ะทำไมมันไปบอกว่าคนตายไปฉี่ท้ายเรือคือมันแปลกไปหมดในลักษณะที่คนตายพูดไม่ได้แล้วไม่มีใคร
คือมันแปลกทุกอย่างเลย
แปลกทุกอย่างแล้วโดยเฉพาะคือคนตายเนี่ยพูดไม่ได้แล้วแถมจะถูกบังคับให้ต้องเป็นเช่นนี้ที่สัญชาตญาณเราก็จะมาแล้วว่ามันไม่ถูกนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
ครับ อืม
หมายความว่าก็อาจจะเฝ้าห่างๆแล้วก็อาจจะ
ก็คือติดตามข่าวได้
ใช่ค่ะ
ติดตามข่าว
สิ่งที่โพสต์ก็คงโพสต์ในลักษณะที่มันเหมือนกับมันมีมีความไม่ชอบมาพากลแต่แล้วจู่ๆก็ต้องตอบว่าเหมือนพลังน้องแตงโมคุณแม่เขา จู่ๆก็นึกอยากได้หมอพรทิพย์ ที่พอเขาร้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราช่วยด้วยตัวเองไม่ได้หมายความว่ามันก็ต้องผ่านกันมาที่การนี่พอมันประตูมันเปิดบานที่หนึ่งเปิดปั๊บมันก็ปิดเลยหมายความว่าไงคือธรรมดาเราต้องคุยแต่คุณแม่เนี่ยเขาปฏิเสธการคุยซึ่งถามว่าเราคุยอะไรคือเราจะได้คุยว่าคุณต้องการอะไรเรามีความเห็นว่าต้องดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงๆแล้วมีความเห็นว่าไม่ต้องผ่าศพหรอกเราจะไปเป็นเพื่อนและจะถามให้จะดูบาดแผลแล้วช่วยอธิบาย
อืม อืม เอาไปเป็นคุณแม่
อ่าปรากฏว่าประตูเขาปิดอ่ะแล้วเขาปิดแล้วเขาเลือกเส้นทางให้ผ่าศพใหม่แล้วยังแถมเหมือนปิดกระแทกใส่หน้าเราคือให้ทนายลุกมาด่า
อ่า
คุณเป็นคนอยากได้เองแต่เมื่องานมันต้องเดินก็คือเดินใช่ไหมคะก็เลยต้องไปดูศพในการดูศพคือทุกๆครั้งเราจะเชื่อเรื่องธรรมะเราเลยได้เห็นบาดแผลบาดแผลที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงใดๆคือแผลอันแรกที่เป็นแผลใหญ่ๆเนี่ยเราตอบอะไรไม่ได้เพราะมันมันเย็บมาแล้วแผลอีกหลายๆแห่งเนี่ยมันก็ไม่รู้เกิดก่อนเกิดหลังแต่แผลอันเนี้ยที่พูดมาตลอดว่าคือแผลถลอกตื้นที่เป็นก้างปลามันเป็นแผลที่แปลกแปลกในมุมก็คือว่าเป็นกุญแจ
ครับ
มัน
เป็นกุญแจได้เลย
เป็นกุญแจได้เลยค่ะก็เลยค้นเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ว่าทำไมแผลด้านหลังของขาของน้องแตงโมเนี่ยมันเป็นแผลถลอกตื้นเป็นก้างปลาอย่างนี้เลยนะขาซ้ายด้านหลังนะคะเฉียงลงขาขวาอย่างนี้ในที่สุดเราก็ได้บทความทางวิชาการจากคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าศัลยแพทย์ที่พระมงกุฎอะไรก็ตามที่ถ้ามันเป็น
อืม อืม
paper แปลว่ามันมีความน่าเชื่อถือของฝรั่งค่ะและมาอธิบายเลยว่าแผลเนี้ยคือแผลที่เกิดจากใบพัดเรือแล้วก็บอกด้วยว่าใบพัดเรือเดียวแผลจะเป็นแนวเดียวเหมือนเฉียงเดียว
อืม
แต่ถ้าใบพัดสองอันคำอธิบายคือใบพัดเรือที่มีสองใบพัดเนี่ยมันจะวนอย่างนี้อันหนึ่งตามเข็มอันหนึ่งทวนเข็ม
ครับ ครับ
มันจะเป็นก้างปลาเมื่อมันมีคำตอบมันก็จะบอกได้ว่าหลายๆอย่างที่พนักงานสอบสวนสรุปไปเนี่ยยังมีความน่ากังขาแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วจู่ๆอัยการก็ขอให้สอบเพิ่มแต่สอบเพิ่มก็ด้วยคำถามปลายปิดใช่ไหมคะแล้วก็มีอัยการเนี่ยบอกให้คุณหมอทำรายงานเราก็ทำรายงานไปสุดท้ายมันจะอยู่ในสำนวนหรือไม่ตอบไม่ได้
ครับ
แล้วณวันนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแค่นี้
แล้วไอ้เรื่องตกหน้าเรือตกท้ายเรือนี่มันเนี่ยเถียงกันอยู่สักพักนึง
ก็อย่าง อย่างที่บอกไงคะว่าพอแผลมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ยตอบว่ามันคือการแล่นสวนกันอย่างนี้หมายความว่าเรืออย่างนี้ body ไปอย่างนี้แล้ว
ครับ ครับ
body เนี่ยมันจะไปอย่างนี้ได้ยังไงถ้าตกท้ายเรือ
อ่า อ่า
ถือถ้าตกท้ายเรือมันก็พึดไปเลยถูกไหมคะแต่อันนี้คือก็ต้องหน้าเรือถึงจะมุดไปอย่างนี้และใน
ครับ
paper เขาก็เขียนค่ะ
ครับ
ว่า direction ต้องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยนี่คือลักษณะที่ที่ตอบว่านิติวิทยาศาสตร์มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์เพียงแต่ว่าถ้าคนใช้ไม่มีความรู้หรือว่าไปจำกัดมันว่าฉันจะใช้แค่นี้
ครับ
มันก็จะไม่สามารถหาความจริงได้หมด
โอเคนะครับ ถือว่าคุณหมอก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับคดีนี้คือก่อนที่คุณหมอจะเข้ามามีบทบาทอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ อือ
ชาวโซเชียลนะ
ค่ะ
พูดถึงชื่อคุณหมอมาตลอดเลยนะ
อืม
เฮ้ยทำไมไม่ให้คุณหมอพรทิพย์เข้ามาช่วยเหลือสุดท้ายแล้วก็ก็ได้เข้ามาช่วยจริงๆ แต่ก็เอาตามที่เรามีโอกาสได้
ใช่ค่ะ ใช่
ได้ทำได้แล้วกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
คุณหมอครับ คุณหมออยากจะบอกอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ทราบว่า นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยทำไมมันต้องควรแบบผลักดัน ต้องควรปฏิรูป
เรื่องของประชาธิปไตยเขามี keyword อยู่สี่คำ justice ก็คือรัฐต้องทำให้สังคมหรือประชาชนเนี่ยได้รับความยุติธรรมสองก็คือคำนึงถึงสิทธิมนุษย์คำนึงถึงความเท่าเทียมความเป็นมนุษย์แล้วก็เรื่องคุณภาพการที่เราจะบอกว่าคนหนึ่งเอาเปรียบอีกคนทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวพิสูจน์ทราบก็คือนิติวิทยาศาสตร์ก็เลยมองว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เคยสนใจเรื่องนี้แล้วมาสนใจ
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราว สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ก็คือรัฐธรรมนูญ สี่สิบ แต่ว่าพอสนใจแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยการเมืองก็เปลี่ยนทำให้มันไปไหนไม่ได้ก็ไปได้ช้ามากสุดท้ายก็มีการเมืองครั้งหลังก็คือรัฐธรรมนูญ หกสิบ เขียนออกมาเลยค่ะว่าจะต้องมีการปฏิรูปเรื่องนี้ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าจนถึงปีนี้ หกสิบหก มันก็ไม่ไปไหนแผนปฏิรูปมันเสร็จแล้ว อยู่ที่กรรมการปฏิรูปแต่มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ส่งไปตรงไหนเพราะอะไรถามว่าไม่ส่งไปก็เพราะว่ารัฐบาลไม่ดันขึ้นมา
อ่า หกปีแล้วนะ ไม่ได้รับการสานต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือถ้ารัฐบาลไม่ดันใครก็ไม่เอาไปทำพอหลังจากนั้นมันมีคดีบอสมันก็เลยย้ายตะกร้านี้ค่ะจากกรรมการเนี่ยไปกระทรวงยุติธรรมแล้วมนตรีก็ปล่อยอยู่ตรงนั้น
นึกว่าจะไปอยู่ที่โต๊ะลงตะกร้าใหม่ซะละ
ซึ่งถ้าถามว่า มันมันควรต้องทำไหมเราดูตอนช่วงนี้สิสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรม ทุนจีนสีเทาเรื่องของการฆ่ากันทันดำเนินคดีอะไรประมาณนี้
ก็แสดงว่านิติวิทยาศาสตร์ก็มีส่วนสำคัญอยู่เหมือนกันอืม
สำคัญมาก หรืออีกด้านหนึ่งก็คือว่าเมื่อคุณใช้ใช้ไม่เต็มที่แล้วสุดท้ายฟ้องแล้วหลุดความเสียหายถ้าเป็นประเทศเป็นสังคมมันก็คือคนไทยทุกคนต้องมานั่งรับคนทำผิดไม่ได้โดนลงโทษหรือคนไม่ผิดถูกลงโทษเหล่านี้นิติวิทยาศาสตร์มันช่วยได้แล้วก็ถ้าทำแผนปฏิรูป
ครับ ครับ ถ้าถามถึงความแตกต่างทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ของของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศห่างชั้นกันเยอะไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ห่างกันมากเมืองนอกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้ผู้ใช้ของเขาเนี่ยเขามีความรู้และที่สำคัญคือตำรวจเขาไม่ได้เป็นแบบตำรวจไทย
ครับ
ตำรวจเขาเนี่ยไม่มีความเป็นโรงเรียนนายร้อยตำรวจเขาจะมาจากทุกหลายสาขาจึงไม่ยากที่จะพัฒนาระบบนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
อันนี้คือความห่างอันที่หนึ่งอันที่สองคือประเทศไทยมันเหมือนระบบผูกขาดให้เป็นระบบตำรวจทีนี้
ครับ อืม
พอมันเป็นระบบตำรวจเนี่ยมันก็ยากอะเพราะที่ว่าจะทำให้เข้าไปตรวจสอบเรื่องความถูกต้องอะไรประมาณนั้นระบบตำรวจเองเนี่ยมันก็ไม่มีใครให้เครื่องมือเครื่องไม้ในขณะที่หมอนิติเวชเนี่ยยังมีอยู่นอกตำรวจอยู่บ้าง
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นระบบสากลเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่าแพทย์นิติเวชต้องอิสระ
อืม
นะคะต้องอิสระคือต้องทำหน้าที่เพื่อคนตายหรือเพื่อเพื่อเหยื่อแต่ไม่ใช่เพื่อเพื่อตำรวจหรือเพื่อหน่วยงานที่จ้าง
อืม
ไอ้นี่ก็ยากเพราะว่าประเทศไทยถ้าขืนทำงานแบบนี้ก็อาจจะโดนตำรวจเขม่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะนี่ความต่างสุดท้ายเลยก็คือรัฐบาล
ครับ
ในต่างประเทศจะต้องสนับสนุนไม่งั้นจะโดนฟ้องนะแต่ประเทศไทยก็ไม่ได้สนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมืองบประมาณก็ไม่เพียงพออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นทางต่างประเทศพอเป็นนิติวิทยาศาสตร์เขาเลยทำได้อย่างเต็มที่เลย
ทำเต็มที่ใกล้ๆเรามาเลก็ใช้ได้นะสิงคโปร์ก็ใช้ได้ตอนนี้ของไทยเราก็คงใกล้ๆเราเนี่ยค่ะพม่าลาวเขมรเนี่ย
โอ้ใกล้เข้ามาแล้ว
อยู่แค่นี้
ยกตัวอย่างอุปกรณ์ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยได้ไหมฮะ
Crime Scope เวลาเข้าที่เกิดเหตุเนี่ยคุณจะเอาไว้หาเส้นผมเส้นขนคราบเลือดคราบอสุจิ
แว่นขยายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันจะเป็นลำแสงที่มี frequency
คุณหมอแว่นขยายได้ไหม อ๋อไม่ได้อ๋อ ครับ
ต่างกันก็จะเห็นสิ่งที่ต่างกัน
เป็นอุปกรณ์เฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรื่องการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็เช่นกันใช่ไหมคะก็คือมันก็ไม่ได้มีหรือพิษวิทยาอะไรเงี้ยเครื่องมือเครื่องไม้ขาดอยู่ทั้งหมดค่ะ
ครับ คุณหมอครับอุปกรณ์ก็ขาดแคลน
อือฮึ
แล้วมันจะมีใครอยากมาเป็นนะครับ
เรื่องนี้น่าสนใจนะคะในท่ามกลางสมัยก่อนเนี่ยจะมีคุณหมอที่เรียนด้านนี้น้อยมากนักวิทยาศาสตร์ที่สนใจก็น้อยมากแต่ในระยะหลังมาเนี่ยทั้งสองสาขาเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่า
อืม
ในสายคุณหมอเนี่ยเขาทำงานแล้วเขาก็ยังลำบากเพราะว่าเขาอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขไม่มีเจ้าภาพในแผนปฏิรูปเนี่ยเราขอให้กระทรวงเนี่ยมีเจ้าภาพไม่ใช่ไปเบียดเอาจากเงินสามสิบบาทไปเบียดเอาจากเงินรักษาคนไข้เราอยู่มาเรารู้อะหนังสือตำราเล่มนึงยังไม่ได้เลยเพราะว่าเราเป็นหมอนิติเวชคนเดียวในขณะที่ทั้งโรงพยาบาลเนี่ยอาจารย์แพทย์ส่วนใหญ่เป็นรักษาคนเป็นเขาก็จะแบ่งตามโควต้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ให้งบเนี่ยมันไปอยู่ด้วยกันแต่อย่างที่บอกค่ะว่าพูดไงก็ไม่สนใจอาจจะหมดหมดจังหวะช่วงนี้ช่วงหน้าตอบไม่ได้แต่รู้ว่าอายุเรากับโอกาสงานของเรามันไม่ได้มีแต่ถ้ามีเมื่อไหร่ก็ยังเดินต่อค่ะ
นั่นไง อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับงั้นบุคลากรก็ยังพอมีอยู่สำหรับคนที่สนใจในด้านนิติวิทยาศาสตร์นิติเวช
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่อย่างอย่างตัวอย่างของคดีเจนจีราสมัยนั้นไม่มีคุณหมอนิติเวชที่ทำเรื่องกระดูกเลยนะแต่ปัจจุบันมีมากมากขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าคนแล้วที่อุตส่าห์เรียนหมอจบไปเรียนนิติเวชแล้วก็ไปเรียนมานุษยวิทยาคือว่าด้วยเรื่องกระดูกเลยนะอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีแต่จะทำยังไงให้เขามีการสนับสนุน
ครับ ครับ
ที่ทำงานได้
คุณหมอครับเราเห็นคุณหมอพรทิพย์เนี่ยมานานกันมากๆแล้วแล้วจะมีหมอพรทิพย์ คนที่สองไหมครับ
เท่าที่ได้
เห็นแววไหมคุณหมอมีเห็นแววไหมลูกศิษย์เนี่ยลูกหาเนี่ย
ก็เคยเห็นแววนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือเหมือนใครเจอขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
ก็จะถูกกดนะคะ หรืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือถูกสอน
อ่ะ
สอนมาผิดๆหมายความว่า
อ่ะ
ใส่ความเราไว้เขาเรียนในหน่วยงานที่เกลียดหมอพรทิพย์แต่สามารถทำออกมาแล้วก็ยังมายืนยันคุณหมอคนนี้มาตอบเลยว่าผมยืนยันเหมือนเดิมเพราะผมรู้จักอาจารย์
อืม
คนนี้ก็มีอุดมการณ์เพียงแต่ว่าเขายังไม่แก่กล้าพอที่จะถ้าผิดคือผิดถ้าถูกคือถูก
ครับ การผ่าศพของอาจารย์นะครับตลอดชีวิตการทำงานการเห็นเหตุการณ์มาเยอะแยะมากมายนะครับจนถึงณวินาทีนี้ครับให้อะไรอาจารย์
ค่ะ ผ่าศพให้อะไรเราต้องตอบเลยว่า ฝึกการทำงานปิดทองใต้ฐานพระค่ะเราฝึกเลยว่าทำแล้วไม่ต้องได้อะไรแต่ได้คือได้ทำแล้วถ้าเราฝึกจนนิ่งเนี่ยนะเราก็จะไม่หวั่นไหวกับอะไรที่ลุกขึ้นมาด่ามาอะไรประมาณนี้เพราะเราเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรแล้วเราก็ทำตามหน้าที่ให้เราให้ดีที่สุดอันนั้นก็เป็นเรื่องที่คิดว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะคือปิดทองใต้ฐานพระ
ครับ
ส่วนอันสุดท้ายที่ศพให้ก็อย่างที่บอกอะศพคือวัดคือแหล่งธรรมะ ธรรมชาติที่ดีที่สุดถ้าเราไม่มองแล้วเราไม่คิดเราก็เข้าไม่ถึงธรรมะมนุษย์เราเนี่ยชอบคิดว่าไปที่วัดให้พระเทศแต่จริงแล้วธรรมะอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเราทั้งหมด
โอ้ผมชอบคำนี้มากเลยอะบางทีแค่ปิดทองหลังพระบางคนก็ไม่อยากจะทำแล้วแต่นี่คือปิดทองใต้ฐานพระอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะนำมาเป็นหลักการใช้ชีวิตได้เลยนะครับคุณหมอโอ้คำนี้ดีมากๆเลยนะครับใครที่เห็นภาพคุณหมอตามสื่อต่างๆหรือว่ารู้จักคุณหมอเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้โหคุณหมอเนี่ยวิทยาศาสตร์จ๋าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ อี พี แรกนะทุกๆการสัมภาษณ์เนี่ยมันมีเรื่องของธรรมะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณหมอสายมูไหมฮะ
เชื่อค่ะแต่ว่ามันไม่เชิงใช่คำว่าสายมูซะทีเดียวอย่างที่บอกอะว่าเดิมเราก็เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายอยู่แล้วแต่พอคดีเจนจิราเนี่ยทำให้เราคิดว่าเชื่อว่าเจนจิราเนี่ยต้องการเป็นตัวแทนและทำให้เราเนี่ยขับเคลื่อนเรื่องนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของความเขาเรียกปาฏิหาริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานตำแหน่งคุณหญิงเนี่ยต้องตอบเลยว่าปาฏิหาริย์ค่ะเพราะว่าไม่เคยเข้าเฝ้าคือเราก็ได้ยินมาว่าพระองค์ท่านไม่ชอบคนผมแดงสมมตินี้นะคุณพ่อบอกแต่พอวันหนึ่งได้เป็นคุณหญิง
อ่า
เราเชื่อว่าพลังตัวนี้คือต้องการให้เราเนี่ยต้องไม่ท้อนะทำไงก็สร้างสังคมไทยให้ดีขึ้นมันก็เลยทำให้เราเหมือนกับเชื่อมั่นในเรื่องพลังที่เหนือธรรมชาติแต่ไม่ได้เชื่อขนาดว่าโหจะมีใครทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนพึบพับถ้าเราไม่ได้ทำความดีเอาไว้ประมาณนั้นน่ะเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเราก็จะต้องทำความดีสะสมไว้แต่ก็ไม่ถึงกับไม่เชื่อว่าจะไม่มีปาฏิหาริย์เพียงแต่ว่ายังไม่เจอค่ะเพราะฉะนั้นสายมูบางทีก็
อืม ครับ ครับ
ไปขอขอนู่นขอนี่อะไรใช่ไหมเออแต่นี่เราไม่เคยขอแล้วได้อะไร
ครับ <laughs> ยังไม่เคยขอหรือว่าขอแล้วไม่ได้
ยัง อาจจะขอยากไป
อาจจะขออาจจะขอยากไปแล้วชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างฮะชีวิตในแต่ละวัน
<laughs> ค่ะ ยังสนุกคือมันมันเหมือนกับโหเราผ่านเป็นข้าราชการมาได้นี่เก่งมากเลยนะ
ครับ
ไม่ติดคุก
มันเบาขึ้นไหมมันสบายขึ้นไหมแต่ละวันต้องต้องรีบเร่งออกไปทำงานหรือต้องคิดเหมือนเดิมไหม
สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ รีบเร่งถ้าถ้าต้องประชุมสภาเช้าเพราะบ้านเราไกลแต่ว่ามีความผ่อนคลายลงเยอะเพราะว่าได้ได้ออกไปข้างๆ
ครับ
ซึ่งมันไม่มีแรงกดดันมากแล้วก็เหมือนกับตั้งใจถามตัวเองและหาคำตอบให้ได้ว่าตกลงจบได้หรือยังภารกิจในทางโลกเรื่องนิติวิทยาศาสตร์แต่ภารกิจทางอื่นเนี่ยยังไม่จบคือยังสนุกไปได้เรื่อยๆประมาณนั้น
ครับ แบงค์ได้ทราบหนึ่งข้อมูลมา
ค่ะ
คุณหมอบอกไม่ค่อยกลัวอะไรเลย
อือ
สู้ได้สู้อย่างเดียวได้ข่าวบอกกลัวความอ้วนฮะ
อ่าใช่ คืออย่าอย่าไม่ไม่ใช่คำว่ากลัวความอ้วนดีกว่าห่วงเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อคือมันยังเป็นความรักสวยรักงามที่เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเราเองเพราะว่า
<laughs> หนึ่งสิ่งที่กลัว เออ
คนที่อายุมากนะกินนิดเดียวก็อ้วนเอาลงก็ยากมาก
อืม ครับ เห็นเขาบอกดมแล้วอ้วน
อันนั้นก็เกินไปหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าคนอายุมากเนี่ยกินนิดเดียวก็อ้วนได้
ครับ
ตอนนั้นเราก็จะระวังเท่านั้นเองว่าอย่าให้อ้วนมาก
ครับ
บางทีก็หาวิธีลงก็ลงยากจังเลยประมาณนั้น
สุขภาพคุณหมอเป็นไงบ้างครับณตอนนี้
ณวันนี้ต้องบอกว่าจากเดิม มีสองมะเร็ง เมื่อสองปีที่แล้วเจออีกหนึ่งมะเร็งตรงผิวหนังเป็นสาม
ตึกอ๋อ
แต่ว่าใจเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มแล้วค่ะก็คือไม่ได้ไม่ได้ประมาทว่าโอ้ยมีสองแล้วก็จบก็ยังคอยระมัดระวังตัวเองว่าไอ้อันเก่ามันจะกลับมาไหมและจะมีอันใหม่ซ่อนอยู่ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเอ่อระมัดระวังตัวเอง
ครับ
ส่วนความเสื่อมไปตามอายุที่หนักสุดจะเป็นเข่าเพราะว่าเคยได้รับบาดเจ็บจะเป็นอะไรที่อาจจะเป็นอุปสรรคทำให้ปีนป่ายไม่ค่อยได้ประมาณนั้น
<laughs> ทำให้ปีนป่ายไม่ค่อยได้
อ่าฮะ ค่ะ
มะเร็งทั้งสามครั้งที่ได้เจอสามที่ที่ได้เจอคือเคลียร์ตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว
ค่ะ ทั้งสามอันเนี่ยมันเป็นอย่างเช่นมะเร็งอันแรกไทรอยด์ตัดออกหมดแล้วก็กินไอโซโทป
ครับ
คือรังสีก็หายกลับมาอีกได้ไหมได้มอนิเตอร์อยู่ไม่มา
ครับ ก็ดูเรื่อยๆ
ค่ะตัวที่สองเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เผอิญมันเป็นจุดเริ่มต้นในเนื้องอกประมาณเจ็ดเซนก็ตัดออกไปฟุตหนึ่งแล้วเราก็เจาะเลือดดูอยู่เรื่อยๆแล้วก็ดูอาการก็ยังไม่กลับมาส่วนอันที่สามเนี่ยที่ผิวหนังตรงนี้ก็เป็นมะเร็งที่ถือว่า
ครับ เจอตรงนี้เหรอฮะ
ค่ะข้างๆจมูกเลยค่ะโดนแดดเนี่ย้
โอ
มันเหมือนไฝก็ตัดออกแล้วก็ไม่ค่อยกลับมาแต่ไม่ได้แปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คอยคอยระมัดระวังดูไว้เรื่อยๆมันเป็นไฝค่ะทั้งๆที่มันไม่เคยมี
เราสังเกตมันยังไงฮะถ้าตรงนี้มัน ครับ
นะคะซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นสะเก็ดอะไรหรือเปล่าจริงๆให้คุณหมอดูมาเป็นประมาณห้าปีแล้วนะแต่คุณหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่จนกระทั่งเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะเอ่อเรารู้สึกว่าเอ๊ะลองหาเปลี่ยนหมอก็เลยถามคุณหมอคุณหมอก็ก็นิ่งเลยนะแล้วเขาก็ไบออปซี่คือคีบไปดูแล้วก็นัดเลยผ่าตัดก็แปลว่าเป็นจริงๆค่ะ
อืม คุณหมอพบพบในระยะแรกทั้งทั้งสามครั้งเลย
ระยะแรกทั้งหมดค่ะใช่ค่ะ
อุ้ย
ทั้งสาม
ถือว่าอันนี้ปาฏิหาริย์เหมือนกันหรือเปล่าว่าแบบเขาไม่อยาก
อันนี้ใช้ใช้คำว่ามีกรรมแต่ก็มีบุญ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นประตูแห่งความตาย
ครับ ครับครับ
คือเราได้เห็นประตูนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยใช่ไหมคะเห็นตั้งแต่ปีสี่หนึ่งประตูแห่งความตายสอนเราเยอะนะสอนเราว่าถ้าเราอยากมีชีวิตเราต้องจัดการกับความคิดเราอย่าเครียดถ้าเรามีชีวิตอยู่เวลามันอาจจะเหลือไม่มากอยากทำอะไรก็คิดให้ดีทำเสร็จแล้วต้องต้องไปอะไรมากหมายความว่าถ้าเราเชื่อเรื่องการตายแล้วต้องกลับมาเกิดเราก็จะทำความดีแล้วก็จัดการกับความชั่วไปซะเพราะประตูแห่งความตายเนี่ยมันเปิดเมื่อไหร่ไม่รู้ไง
อืม ไม่รู้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
คุณหมออยากฝากอะไรไหมครับ
ตอนนี้ห่วงคนรุ่นกลางกับคนรุ่นใหม่เพราะว่าเขาเกิดมาในระบอบการศึกษาที่เป็นปรนัยความช่างสังเกตความอะไรเนี่ยไม่มีอยากบอกว่าอย่าเชื่อกับสิ่งที่ตัวเองฟังจากสื่อแต่ว่าอยากให้เขาเนี่ยได้ออกศึกษาในเรื่องราวทั้งหลายในความหมายเนี่ยคือธรรมะอยู่ในธรรมชาติไม่อยากเห็นเขาเสียโอกาสเมื่อวันหนึ่งมันเลยเวลาไปแล้วแล้วก็เลยไม่ได้ทันทำอะไรแล้วเพราะว่า
ครับ
มนุษย์เราเกิดตัวคนเดียวจริงๆ
ครับ
แล้วก็ตายคนเดียวแล้วตายแล้วก็ต้องกลับมาเกิดใหม่คือการกลับมาเกิดเพื่อชดใช้กรรมเพราะนั้นถ้าเราอ่ะไม่อยากจะกลับมาเกิดเส้นทางมันมีอยู่แล้วอยากให้เราทุกคนเนี่ยศึกษาทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองค่ะอย่าไปคิดถึงคนอื่นอย่าเอาคนอื่นเป็นตัวอย่างว่าต้องรวยแล้วเราก็เดินตามเขาอาจจะลงนรกไปเมื่อไหร่ไม่รู้เลย
ครับ เราสามารถแบบติดตามคุณหมอได้ไหมคุณหมอจะมีแบบออกคลิปมาพูดให้ความรู้อะไรอย่างนี้ได้มีไหมฮะ
ยังเลยค่ะ
ช่อง YouTube อะไรของตัวเอง
ยังเลยค่ะมีคนชวนอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้ามีคนชวนให้ทำก็จะทำแต่ว่าถ้าอยู่เฉยๆอ่าแต่ว่าอยู่ๆลุกขึ้นมาทำนี่คงยังไม่เอาเพราะเพราะเป็นคนไม่ชอบเหมือนเล่นละครคือถ้าเชิญบรรยายเราก็จะเล่าให้ฟัง
อ๋อมีคนชวนยังไม่ได้ตัดสินใจ อ่า
วิธีคิดทำยังไงจะให้มีพลังในการผ่านอุปสรรคคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อยากมีช่อง YouTube ใช่ไหมฮะ
คิดอยากมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอสฮะบอสอู่ให้ฮะ
มีคนแนะนำ <laughs> ค่ะ
<laughs> มีรายการของคุณหมอคิดอยากจะทำอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับที่ให้รายการคุยกับตำนาน
ค่ะ
มาที่บ้านเลย
ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อคิดทัศนคติหรือเรื่องราวต่างๆที่แบบทุกคนไม่เคยรู้แล้วก็ได้รู้กันในวันนี้ครับนี่คือหนึ่งบุคคลในตำนานจริงๆนะครับแล้วก็ยังคงต่อสู้ผลักดันในด้านของนิติวิทยาศาสตร์ให้กับประเทศไทยให้กับสังคมไทยเพราะว่ามันสำคัญมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วก็หวังว่ามันจะสำเร็จ
หวังว่านะค่ะค่ะ
หวังว่านะครับแต่ก็ยังคงสู้อยู่ในทุกวันนะคุณหมอนะวันนี้ขอบคุณจริงๆขอให้คุณหมอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีความคิดที่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทัศนคติแบบนี้ตลอดไปเลยขอบคุณมากๆวันนี้หลายอย่างมากๆหลายประโยคมากๆที่ตัวแบงค์เองและแบงค์ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมสามารถหยิบเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตประจำวันและการทำงานขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สนับสนุนโดยครับน้ำหอมวันทองกลิ่นวิกเกอร์นะครับได้พลังได้อำนาจได้บารมีนะครับถ้าใครได้ฉีดแล้วเนี่ยคนที่อยู่ใกล้จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็สุขุมมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับแอดไลน์วันทองนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยครับ
โปรดี เดือนนี้วันทองน้ำหอมสายมูเตลู พิเศษ สิบมิลลิลิตร ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้แค่ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ